สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวที่วัด Nanzoin ค่ะ พร้อมแล้วก็ตามไปดูด้วยกันได้เลยค่ะ ไปเลย แย่แล้วทุกคนฝนตกจ้าฝนตก ไม่รู้จะไปยังไงเลยไม่มีลม ตอนนี้นะคะเราตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะขอกลับไปกินข้าวที่เทนจินก่อน เพราะว่าฝนนะมันตกเรื่อยๆเลยไม่หยุดเลย แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบฝนแบบเป็นละอองน้ำนะ แต่กลัวว่าจะไม่สบาย ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ ชื่อว่าร้าน Karubi ichiba นะคะ อยู่ที่ตึกดาดาค่ะ ชั้น B1F นะคะ เหมือนประมาณว่าเขาก็ถามแหละว่าจะเอาเซตนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เพราะว่าตอนกลางวันมันจะมีเซตเหมือนเป็นเซตโปรโมชั่นนะคะ สรุปเราสั่งเป็นเซตประมาณ1,000กว่าเยนประมาณ 1,380 เยนนะคะ
โชคดีมากเลยนะคะที่ว่ามีแท็บเล็ตสามารถสั่งอาหารได้เลย แต่ว่าไม่มีเมนูภาษาอังกฤษนะคะ หรือว่าเราหาไม่เจอก็ไม่รู้ค่ะ
อันนี้ลิ้นหมู เราก็สั่งชุดผักมา แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อนะจ๊ะ อร่อย อร่อยมาก เบ็ดเสร็จเสียไปทั้งสิ้น 4,070 เยนค่ะ ก็เฉลี่ยแล้วตกคนละประมาณ 2,000 เยนแล้วกันเนาะมือนี้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Game Station เดี๋ยวเข้าไปดูนะคะว่าเราจะไปคีบตุ๊กตาอะไรบ้าง ผีน้อยแคสเตอร์ by X Family เอาอันนี้ไหมเอาอันนี้ก็ได้ เฮ้ย เอาตัวเนี้ย สองสาม อ้ายมาจ้ามาไป เฮ้ยมัน ไม่ได้ โอเคพอแล้วยอมตอนนี้ยอมละ ตอนนี้เราก็มาลงสถานีกีออนนะคะ แล้วก็ออกที่ทางออก3เพื่อไป ห้าง Canal City ค่ะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากซื้อรองเท้าแนะนำให้มาดูที่นี่เลยนะ เยอะมากมากแล้วก็มีร้านอื่นๆด้วยนะคะ เช่น H&M Uniqlo Zara นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะ
Ramen Stadium นะคะ ตั้งอยู่ที่ชั้น 5 ของตึก Canal City นะคะ ซึ่งรวมราเมงหลากหลายมากๆเลยนะคะตรงนี้
นี่ร้านนี้นะจะมีคนต่อคิวเยอะ แล้วก็ร้านนี้ด้วย กินร้านไหนดี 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 ตัดสินใจว่าจะเอาร้านนี้นะคะ กินเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ อิ่มมาก แต่ว่าความอร่อยก็แบบเฉยๆนะ ก็โอเคแหละ แต่ถ้าให้เทียบกับอิปุโดะก็คือชอบอิปุโดะมากกว่านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บันไดสโตร์นะคะ กาชาปองเยอะมาก เดี๋ยวจะต้องโดนซะหน่อยละ มันคือตัวนี้ นี่ คือทริง นี่ได้คุณพ่อนะครับ อุ้ย ใช่ ใช่จริงๆด้วย น้องอาเนียนอนหลับได้อันนี้ได้อันนี้ ตึ้ง โอเค โอเค น่ารักอยู่
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน Dipper Dan Cave ค่ะ ก็อยู่ที่ตึก Canal City นะคะ ชั้น B1F นั่นเอง
นี่ค่ะได้แล้วนะคะ เคฟของเราน่ากินใช่ไหมนี่ให้ดูไส้ข้างหน้า ก็อันนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ คือ banana strawberry นะคะ แล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลต เป็นเคฟเย็นค่ะ ค่ะทุกคนอันนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศของร้าน Yatai นะคะ ที่ญี่ปุ่นจะเป็นร้านอาหารริมทางนะคะ ตั้งอยู่ข้างแม่น้ำตรงนี้นี่เอง ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้นั่งนะคะ เพราะคนเยอะมาก ก็จะเป็น feel แบบว่านั่งกินริมแม่น้ำนะคะสำหรับใครสนใจก็ลองมากินกันที่นี่ได้นะคะ วันนี้ก็มากินข้าวเช้านะ ที่ร้านซุกิยะจ้า นี่อาหารของเราได้แล้วค่ะ ก็จะมีไข่ต้ม ข้าว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหม้อสุกี้ เดือดผุดๆเลย วันนี้อากาศดีแจ่มใสมาก คงจะฝนไม่ตกเหมือนเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้เราจะไปวัด Nanzoin ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสะพานที่จะเดินเข้าไปตรงวัด Nanzoin ซึ่งก็จะมี มันเหมือนเป็นแบบว่ารางระนาดเนาะให้ตี จบแล้ว ทุกคนคะตอนนี้ก็อากาศเย็นๆนะ เมื่อวานฝนตกใบไม้ก็เลยแบบว่ามีความร่วงด้วย แต่ก็ยังสวยอยู่นะคะ ใบไม้ยังเปลี่ยนสีสวยอยู่
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปชมพระนอนกันนะคะ ต้องลอดอุโมงค์ตรงนี้เข้าไปก่อนนะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พระนอนที่วัด Nanzoin แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพระนอนนะคะที่ใหญ่มาก ก็อันนี้นะคะเขามีประวัติเล่าว่าเจ้าอาวาสที่วัดนี้นะคะเขาถูกลอตเตอรี่100 กว่าล้านเยนเนี่ยก็เลยแบบว่ามาสร้างพระพุทธรูปทรงพระนอนที่นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับไปที่สถานีฮากาตะค่ะ ก็ขึ้นที่ชานชาลาหมายเลข2นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ฮากาตะ station แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ bus terminal กันนะคะ เพื่อไป Fukuoka tower ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Fukuoka tower นะคะ นี่เลยก็คือ Fukuoka tower นะนี่ และด้านหลังนะคะ ก็จะมีสวนนะคะ ชื่อ Momochai seaside park นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันที่สวนค่ะ
เดินไปเดินมานะคะ รู้สึกว่าเริ่มหิวซะแล้ว เราก็จะมาแวะกินร้านนี้กันนะคะ เป็นร้านปิ้งย่าง BBQ ค่ะ ชื่อว่าร้านยูฮิโชคุโดะ
และนี่นะคะก็คืออาหารที่เราสั่ง น่ากินมากๆเลย สำหรับใครที่สนใจที่จะมาชมวิวเมืองฟุกุโอกะนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ Fukuoka tower ค่ะ ส่วนตอนนี้ก็คือเราไม่ได้เข้าไปชมวิวนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ โดยการกลับของเราก็คือขึ้นไปที่รถบัสค่ะ รถบัสที่จอดอยู่หน้า Fukuoka tower สายเดิมค่ะ สาย 306 กับ 312 ค่ะ
นี่ถ้าใครหิวข้าวนะคะ จริงๆก็มากินที่นี่ได้นะคะ ชื่อตึกนี้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปของเรานะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ แล้วเจอกัน EP ถัดไปค่ะ